สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีมีอะไร
คือผมมีปัญหาเรื่องเรียนนะครับอาจารย์
อ่าทำไมอ่ะ
ผมอยากจะขอปรึกษาอาจารย์เรื่องเรียนหน่อยครับ
ว่ามา
คือว่า ผมมีวิชาหนึ่งที่ผมเรียนไม่ทันนะครับแล้วมันใกล้จะเข้าสอบแล้วอ่ะแต่ผมแบบยังไม่ค่อยเข้าใจอะครับ
อืม
คืออยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยอะครับวิชา
แล้วทำไมเราถึงไม่เข้าใจที่เขาสอนมา เพราะอะไร
คือเวลาเรียนนะครับอาจารย์มันเป็นแบบเรียนออนไลน์อะครับ
อ๋อ
แล้วคือมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับตามไม่ค่อยทัน
แล้วตอนเราเรียนออนไลน์แล้วเราได้ตั้งใจเรียนเปล่า
ก็เลย ถามว่าตั้งใจเรียนไหมมันก็มีบ้างครับอาจารย์แต่แบบว่าด้วยความมันออนไลน์นะอาจารย์เราก็มี
ขี้เกียจใช่ไหม
แบบใช่ครับมันก็มีแบบนอกลู่นอกทางมากครับอาจารย์
อืม อาจารย์ก็แนะนำอะไรนักเรียนมากไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน ที่สิ่งที่แก้ไขได้คือนักเรียนต้องจดตามที่อาจารย์ที่สอนในออนไลน์ให้ทันแล้วก็ไปทบทวนเองแค่นั้นเอง
โอเคครับอาจารย์
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมกลับไปทบทวนอีกรอบแล้วครับอาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับ